ท่านสาธุชนนั้นหลายมาตอนนี้ก็ต่อตอนที่จบตอนแรกคพราะว่าในเมื่อทั้งทุกุมารทั้งสองมานั่งบนตักพระเจ้าปู่พระเจ้าปู่ก็ถามว่าพ่อกับแม่มีความสุขไหมเธอทั้งสองก็ตอบว่าพ่อกับแม่มีความทุกข์มากตอนเช้าแม่ต้องไปหาผลไม้ตอนบ่ายไม่ให้พ่อและให้ลูกกิน ในป่าก็มีตะเหลือบตะยุงทั้งหลายและมีความลำบากไปเหมือนอยู่ในวงังพระเจ้าจกรุงพ้นชัยก็ตั้งใจคิดว่าถ้าอย่างนั้นจะต้องจัดขบวนไปรับพระเวสสันดรที่ประกาศธรรมดาประชาชนทราบประชาชนชาวกรุงพนชนชัยทั้งหมดเมื่อทราบแล้วก็ดีใจว่าพระเวสสันดรจะกลับอีตอนนี้เทวดาไม่ยุง,งนะ เพราะว่ามันในเมื่อพระเอกสันดอนไปแล้วลงทานมันก็หยุดคนจนกับคนรวยก็มีความลําบากเท่านี้เพราะอะไรคนจนก็มีกินมีใช้มีผ้านุ่งผ้าห่มมีเงินทองใช้มีอาหารกินทาเวลาไอ้คนรวยมันก็ขี้เกียจหุงข้าวกินขี้เกียจซื้อผ้าก็มา,มาเอาที่ลงทานเขาเรียกว่าลงทานเปิดไม่ใช่ลงทานปิดไม่เฉพาะบุคคล ฉะนั้นเมื่อเมื่อทราบข่าวว่าจะไปรับพระเบสันดรคนทั้งหมดในกรุงพนชัยทั้งหมดต่างยกขยโยงเป็นขบวนจะไปรับพระเจ้ากรุงพนชยัยแตตอนนี้หยุดไว้ก่อนนะไม่ใช่หยุดไปซ่วมหยุดเรื่องราวตัวนี้ไว้ก่อนนักกล่าวถึงว่าการหาและชาลีทําไมในเมื่อพระเวสันดรให้โชชก ถ้าูชกรับไปทําไมจึงต้องผูกต้องตีต้องต่อหน้าพอ่อต่อหน้าแม่ไม,ไม่ไม่มีแม่นะต่อหน้าพอ่อมาในระหว่างทางก็ขึ้นก็ตีตลอดทางก็ความจริงแล้วไม่เคยรู้จักกันเด็กทั้งสองก็เป็นคนดีไม่น่าอย่าขึ้นอย่าตีตอนนี้ตามพระบาลีทั้งกล่าวถึงกฎของร,รมโยมจําให้ดีนะกฎของร,รมนี่มันเอาไม่เลอกว่าใคร ไม่มีใครทั้งหมดที่หนีกฎของกัมได้อย่าลืมว่าที่คนเขาไปจดหมายมาติงว่าอาตมาเป็นนักเป็นอะไรเป็นนักวิมานเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าสำนักวิมานอะไรอะไรก็พูดถึงวิมานเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างตายแล้วก็เกิดบ้างต้องเขาตายแล้วไม่เกิด ก็ขอตอบท่านเจ้าขอ,องจดหมายบอกว่าตามบาลีท่านว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าก่อนจะมาเป็นพระเจ้าก็ไปเป็นเป็นเวสสันดรมาก่อนเมื่อตายจากปเวสสันดรไปอยู่ชั้นโุสิทธิ์ตรงจากชั้นดุกสิทธิ์ก็มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้อาตมาเป็นสาวกของท่านแล้วก็พิสูจน์คำสอนของท่านแต่ท่านต้อง,งการบัญญัติปฏิบัติ ก็เห็นจริงรู้จริงตามนี้ก็เรยว่าตามนี้ของท่านจะสูญก็สูญไปตามใจเธอะสูญไปตามลาพังเนื่องใครจะสูญก็ท่านก็ตามใจท่านไม่ขัดใจใครถ้าอาตมาไม่สูญแน่คณะอาตมาก็ไม่ยอมสูญแน่ตายจากชาตินี้แล้วอย่างน้อยที่สุดขอยไปสวรรค์หรือไปพมโลกป็ปฏิพย์ก็แล้วกัน จะไปนั่งมองดวมองดูคนศูนย์คือศูนย์จากความดีศูนย์จากนอนุสรโลกศูนย์จากสวรรค์ศูนย์จากสมบัโลกศูนย์จากนิพพานคือลงอเวจีมหมามรกและลงโลกกันไปเอาคุยกันต่อไปว่าเด็กทั้งสองที่ต้องถูกแบบนี้เพราะว่าสมัยก่อนไอ้ไม่เห็นหมั้นะตายแล้วเกิด สมัยก่อนก่อนที่กัญหาได้ชาลีจะมาเกิดเป็นกัญหาได้ชาลีในตอนนั้นท่านบอกว่ากัญหาและชาลีเกิดเป็นลูกของชาวนาชาวนาตามธรรมดาตอนเชา้าไถนาและตอนสายก็ปล่อยควายตอนนี้เข้ากล้ามียกรณ์นหนึ่งมีแปลงหนึ่งกัญหาและชาลียังเป็นเด็กก็เรียกว่าพอใช้ได้อายุตั้งเก้าขวบสิบขวบ พ่อแม่ให้ดูดูข้าวกล้าเร็วไฟจะมากินมันก็มีควายแก่ตัวหนึ่งเขาไม่ใช้งานแล้วเขาปล่อยทำอัตยาศัยมันก็มากินข้าวกล้าคันหา,าชาลีก็ไปไล่ไล่มันก็ไปในเมื่อมันไปแล้วคันหาชาลีกลับมันก็กลับมากินใหม่มันก็ทำอยู่อย่างนี้ท่านผู้ใหญ่บิดามันดาก็ดูเด็ก ไม่ดูเข้ากล้าเพียงนิดเดียวทำไมดูไม่ได้เพียงเท่านี้ตอนนี้เด็กทั้งสองก็มีความโกรธจะควายแก่ว่าจะควายแก่ทําให้เราต้องติดเหนื่อยๆทั้งวันไล่มันไปแล้วมันเข้าไปเรากลับมามันก็กินข้าวกล้าพ่อแม่ก็ด่าก็ดุที่หลังเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หาเชือกไว้เห็นว่าถ้าเจ้าควายแก่มาเมื่อไรจะจับเจ้าควายแก่สนตะไยรหน้าผูกติดกับต้นไม้เขี้ยนให้เข็ดมันจะได้เข็ดก็เป็นไปตามนั้นจริงๆวันรุ่งขึ้นเจ้าควายแก่ก็มาใหม่กันหาชาลีก็ไปจับเอาเชือกร้อยจมกูกแล้วผูกติดกับต้นไม้ เอาไม่เดียวตีจนหน้ำใจจะปควายแก่มันก็เจ็บถ้าปล่อยจะควายแก่มันก็ไปต้นตบัดนั้นเป็นต้นมาจะควายแก่ก็ไม่มารบคนอีกนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเจ้าควายแก่ตัวนั้นมันมันม,ม,ม,มาเกิดเป็นชูชกนั้นในสุดเด็กต้องสองก็มาเกิดเป็นกัญหาและชาลีในเมื่อพระเวสสั้นดอนบอกให้ชชชกจะตัดสินใจว่า ไอ้เจ้าสองคนนี่เป็นลูกเจ้าลกูกนายถ้าเราไม่บังคับขู่เข็นให้กลัวท่านตั้งแต่บัดนี้ต่อไปมันจะเป็นนายเราไม่ใช่คนร,รับใช้เราต้องบังคับขู่เข็นไม่ตั้งแต่เริ่มต้นจึงเอาเถาวันมาผูกข้อมือแล้วไม่เดียวตีนี่เขาบรรดาญาโยทังหลายโปรดทราบตามนี้ด้วยนะแล้วต่อมากันหาราชาดีก็บอกว่าจะปู่เพราะเวลานี้ พ่อแม่ทั้งสองมีความลำบากมากพระเจ้าปู่ก็สั่งยกทัพทั้งหมดเป็นจาตรงกษเสนาคือทัพเดินเท้าทัพช้างทัพมา้าทัพรถจัดเสลียงคือวอเช่อฟ้านะ่ะอย่างสวยงามสวยสดงามถ้าพรา้อมไปด้วยประชาชนเป็นกองทัพหมดเมือง หมายความทั้งทหารทั้งบระชาชนทั้งเด็กผู้ใหญ่ไปกันหมดเวลานั้นจะใครจะเข้ามาร่นเปิ้นกรุงคอน c h a ก็สามารถจะทําได้เพราะไม่มีใครเหลือเพราะการจะไปรับพระเวสสันดรนะั้นทุกคนดีใจมากว่าถ้าพระเวสสันดรกลับเข้ามาแล้วคงตั้งลงทานใหม่พวกเราจะอิ่มหมีพีมันนี้อดมานานพระเวสสันดรไปสักหลายเดือนนี่อดมานานทำบากมากตอนนี้เห็นคนพระเวสสันดร ถ้าความจริงเขาเห็นยุ่นแล้วไหนะที่เขาไม่เห็นเนะี่าเทวดายุ่งต่อมาพระเจ้ากุ้ง,งชัยก็จัดกระบวนเดินไปตามเขาขวดไปตามที่พระเจ้าหลานนั้งสองนำทางกองทัพบรรหญ่ต้องค่อยๆค่อยๆไปขณะที่ไปเขาหยุดด้วยแค่นี้ก่อนอยู่กลางทางก่อนทัพไม่หยุดแต่เรื่องต้องหยุด ก็กล่าวทันน้งนางพระนางวัตส,สีเมื่อชูโชคนำเด็กทั้งสองไปแล้วเทวดาที่แปลงเป็นเสืสอสองเสือสิงหนึ่งสิงก็หายไปหลีกไปพระนางมัตส,สีก็กลับมาหาพระเวชนดอนที่ตอนกลับเข้ามาในความจริงตามเวลาทุกวันเมื่อกลับเข้ามาแล้วเด็กทั้งสองก็กัหานหาชาลีจะวิ่งออกไปรับหน้าแม่แต่วันนี้เงียบ ไม่มีลูกมารับก็เข้าไปหาพระเวสสันดรอดดอกไม้ถวายแล้วก็ถามว่าลูกไปไหนตอนนี้พระเวสสันดรก็คิดในใจว่าถ้าเราพูดตามความเป็นจริงว่าให้เด็กทั้งสองไปกับโจชกพระนางมัตสีเป็นผู้หญิงใจอ่อนอาจจะสลบมกระทังชกตายก็ได้ก็จึงไม่พูดหนึ่งเสียไม่ยอมพูด พน,นาวสชก็เทียเรียกหาลูกตั้งสองกันหาราชาลีอยู่ไหนแม่อยู่นี่แม่มาแล้วมาเขาจะมาหาแม่ในที่สุดทั้งเกือบครึ่งวันก็ไม่มีกันหาราชาลีจึงหันก็มาหาพระเวสสันดรใหม่ตอนนี้พระเวสสันดรก็พูดตั้งใจคิดว่าถ้าพูดตรงๆพูดดีเธอจะเสียใจมากต้องทำให้เธอมอโหเสียจะได้ไม่เสียใจ ยังได้กล่าวกับพระนางวัชรีว่าเจ้าไปทุกวันกลับมาตอนสายแต่วันนี้เวลามันเลยเป็นเกือบจะค่ำแล้วทำไมจะไม่มาเข้าใจเข้า,เข,า,เ,ขาเข้าไปในป่าไปพบคนทันไปมีชู้ก็แล้วกันไปมีชู้กับคนทันในป่าไอ้คนทันหมายว่าคนเจ้าชู้เขาพูดสันๆัน เพียงเท่านี้พนางมัทีก็เสียใจถึงสลบพระเวสสันดรก็ตกใจต้องแก้ให้ฟื้นเมื่อรูปหลังรูปไหลจนทั้งฟื้นดีแล้วพวกก็บอกตามความนจริงว่าลูกต้องสอนน่าความจริงพี่ให้โชชกไปแล้วเพวืพ่อเพืพ่อเพืพ่อเพืพ่อพุทธิยานถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไม่ให้ให้ลูกให้เมียเป็นทานจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้พระนามัสีก็โมทนา ขอข้าขอก่าวั้งกฎของกรรมตามตามเทศเรื่องมัดนามัดศีพิลาบหมายความมัดศีลาพระเวสสันดรจะนิพพานพนางวัดศีนี่ต่อมาก็เกิดเป็นนางก็มาเกิดเป็นพระอรหันต์นะภายหลังเมื่อพระเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกแล้วก็ได้กา็มาเกิดเป็นพัญญาของเศรษฐาราจโจมาน ถ้าต่อมาเก็ไปพระหรันตอนที่ไปพระหันแล้วจะนิพพานก่อนพระพุทธเจ้าก็ต้องละไปอัมลากราวทุงโทษต่างๆที่ทํามาขออภัยตอนหนึ่งมันกล่าวถึงตอนเรื่องของพระเวชชันดอนอว่าอตอนนั้นที่ถูกพระเวชันดอนต่อว่าเพราะกฎของกรรมคือว่าในสมัยหนึ่งนางกับพระเวชชันดอนเกิดเป็นนกกระจาบ นางนกกระจาบจะออกลูกก็ออกไข่แล้วก็ไข่ให้มีลูกนกกระจาบผู้เป็นสามีก็หวังว่าในเมื่อพันยามีลูกก็ต้องการของหอมของชื่นใจจึงจะไปนำเอาเกสรดอกบัวมาให้ก็บินเป็นบินไปสระหนึ่งมีดอกบัวดอกใหญ่ ก็ไปเกาะที่ฝักแล้วก็จิกดอกบัวจิกจิกเกสนบัวนั้นจะนำมาให้เมียก็พอดีเจ้าดอกบัวดอกเอ,เอ้ดอกบัวกลุ่มนั้นต้นนั้นดงต้งดง,ดงทั้งดงมันมีลักษณะแปลกพอพระอาทิตย์ขึ้นมันก็บานพระอาทิตย์ตกมันก็หุบตอนนั้นเวลานั้นที่พระเวสสันดอนเป็นนกกระจาบกำลังจิกเกสอนอยู่พระอาทิตย์ตกพอดี ไอ้กรีบบัวก็อบคบามาพระเวสสันดอนก็ตกอยู่ในกรีบบวัวออกมาไม่ได้ต้องค้างอยู่ในในกรีบบัวนั้นเมื่อตอนเช้ากรีบบัวก,กลางขึ้นมาก็บินกับมหาพัญญาไอ้เจ้ากลิน่นแกสอนมันก็หอมไปทั้งตัวพัญญาก็โกรธสามีหาว่าไปติดผู้หญิงใหม่ก็ต่อว่าทุบบ้างตีบ้าง แต่สามีก็ไม่ว่าอะไรก็บอกตามความเป็นจริงว่าฉันไม่ได้ไปมีชู้ใหม่ไม่ได้ไปมีเมียใหม่ไม่เห็นใครดีกว่าเธอนอกจากที่ว่าดอกบัวมันไม่เปิดฉันก็มาไม่ได้พระนางมาสีก็ไม่ฟังทั้งดุทั้งด่ทงดาทั้งว่าทั้งตีพระเบิดตังก็เฉยก็ถือว่าสตรีที่มีข้อบุตรใหม่ๆจะมีอารมณ์เสียได้ไง่าย นี่ระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายชีวน,นามัชีท้ตวถูกพระเวสสันดรดุด่าว่าหาไว้มีชู้เราพกกฎของกร,รับม,มาสมัยเป็นนกกระจาบเอาเล่ากันต่อไปคุยกันต่อไปทีหลังก็มากล่าวถึงพร,พระเจ้ากรุงพนชัยพระเจ้ากรุงพนชัยก็เดินทับค่อยๆเดินมาใช้เวลาหลายวัน เข้ามาใกล้ภูเขาเขาวงกฏที่พระเวชนดรอ,อยู่ขณะนั้นพระเวชนดรเห็นกองทัพใหญ่มาก็คิดในใจว่ากองทัพนี้ใหญ่มากมีจัุรลงอาเสนาด้วยมีประชาชนมากมายก็มีความรู้สึกว่าบรรดาเมืองทั้งหลายอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเข้ามาอยู่ป่ามาบวชที่เมืองมีแต่พ่อแก่แล้ว อาจจะยกทัพมายึดพระนครกรุงหัวนจไว้ได้เมื่อทราบว่าเราอยู่ที่นี่ก็คิดว่าเราอาจถ้ามีชีวิตอยู่ก็อาจจะรวบรวมกำลังพลไปตีกลับก็ได้จึงยกทัพมาเพื่อจะขับเกิดความกลัวเมื่อเกิดความกลัวมาก็บอกพระนางวสสีว่าจงรับหน้าของทัพนะฉันจะหลบไปข้างหลังก่อน ในตอนนี้บรรดาญ,ญาโยพระตัาเสดเป็นกฎข้องกรรมเหมือนกันฟังดูแล้ว่ากฎกรรมเล็กๆแต่น้อยมันเอาไม่เลือกคนดีอย่างพระเวสสันดรมันยังเอาเลยอย่ามหาวีระที่พูดเีตมันก็เอาทุกวันมันเล่นทุกวันอะเลยขี้เกียจบ,บ่นมันท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งพระเวสสันดรเป็นกษัตริย์วันวันนั้นทรงเรียบพระนคร การเรียบพระนครนี่เป็นขบวนใหญ่เดินไปบังเอิญมีพระองค์หนึ่งท่านไม่รู้ข่าวท่านเดินสวนทางมาท้าเวัดนดรจยบอกอมหมายไปว่าจะาปณิมนพระให้หลีกทางหน่อยถ้าเกิดความกลัวก็หลีกทางไปไกลเพียงแค่นีบ้บรรดาญาโยมพุทธบริษัตว์ทั้งหลายเมื่อขบวนของพระเจ้กากรุงรุชัยไปถึง ก็ไ่เห็นไอก้กัปนี่โดนบรรดาพระเวสสันดรกลัวกองทัพหลบไปอยู่ข้างหลังอสมขอโทษขอย้อนหลังอีกนิดนะนี่ไม่ได้มีหนังสือมาหรอกขอย้อนไหลหน่อยก่อนที่พระยากรวัชชัยจะเข้ามาถึงย้อนหลังสักหน่อยท่านี้มากล่าวถึงพระอินพระเวสสันดรให้ลูกเป็นทานแล้วยังไม่ให้เมียเป็นทาน พี่ก็มานึกว่าพระน,นามัดสีเป็นหญิงที่มีความดีมีวาสนาบารมีสูงถ้าบังเอิญมีใครมาขอเข้าพระเวทสันดอนก็จะให้ไปอีกเพราะต้องการพระบกติยานฉันจึงได้แปลงเป็นพราหมณ์มาเขาเรียกอินทรพราหมณ์มาขอพระน,นามวัดสีพระเวสสันดอน็ขถวาย เมื่อให้แล้วคำว่าให้ยังไม่ถวายนะพระดวุสดก็ให้ให้แล้วท่านก็แปลงไปเป็อินทตามเดิมท่านบอกว่าพระน,นามสีที่เป็นของผมแล้วนะผมขอถาไวายไว้กับท่านเพราะฝากไว้ว่าถ้าใครมาขอจงอย่าให้เพราะเป็นของผมแล้วใครมาขอต้องรับอนุญาตจากผมก่อนถ้าต้องการพรอะไรบ้าง ท้าเวทตันดก็บอกต้องการพรแปดประการเอาอย่างง่ายๆคือว่าหนึ่งขอให้กลับไปครองเมืองกรุงก็ใช้ตามเดิมประการที่สองให้มีทรัพย์สมบัติมากแจกทานให้ตามสบายพระอินก็ให้ให้แล้วท่านก็กลับไปฉะนั้นมัทน,นาวัสีก็ปลอดภัยคือเป็นอิสรภาพใครจะมาขอไม่ได้อีกและจะขอจะไปขอขพระอินทร์ พี่โถเอ้ยพระอินทร์แท้ๆจะใครเคยเห็นตัวบ้างนอกจะเห็นกระดาษที่เขาเขียนตัวเขียวอือแต่ความจริงถ้าไม่เขียวตามนั้นหรอกถ้าใช้มงกุฎที่มีมรกตจริงจะเขียวเพราะรัสมีของมรกตมันแผ่ออกมาถ้าเวลาถอดมองกฎอันนั้นแล้วมงกุฎืฎ่นมาใส่ก็สีตามเดิมสีท่านขาแล้วก็เหลือง เหลือมากก็รวมความว่าหลังจากพระอิน์ไปแล้วพระนายบัาสิบอิสระเขามาพูดถึงพระเจ้ากรุงสนชัยพระเจ้ากรุงผนชัยก็เห็นให้หลานทั้งสองนำไปขึ้นไปหาพระนางมสัสีไปตไปตาลำพังในเมื่อพระเวสสันดรเห็นว่าไม่ใช่ใครเป็นพ่อก็มาไม่มีใครคุมมา ก็เฟรดเอกมารวมกันเป็นหกษัตรเออดมจากรวุฒิชัยกับชายยาพระสนองพระนามวีขนาหาราชารีหกษัตริย์รวมกันมาถึงต่างคนต่างก็เสียใจร้องไห้ร้องไปร้องมาไม่พอสลบไปเลยดีใจสลบไปทั้งหมดทัพทั้งกองทัพก็สลบหมดดีใจเนี่ยสลบเพราะดีใจไม่จะเสียใจ ตอนนั้นเทวดาตกใจเนี่ยคนนับแสนกับสบรบลงแบบนี้ถ้าเราไม่ช่วยก็จะาตายไปเลยก็จึงบรรดาในฝนโปลกคนีโปกคนีตกลงมาไอฝนโปรคณีเนี่ยมันมีน้ำชีดแดงค่อยๆน้ำน้ำเท่านกพิร,ราบถ้าใครต้องการให้เปียกมากก็เปียกมากใครต้องการให้เปียกน้อยก็เปียกน้อยใครไม่ต้องการไม่ไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียก ก็เป็นอันว่าเมื่อฝนตัวนี้ตกลงม,มาแล้วชุ่มชื้นเลยกันทั้งหมดต่างคนก็ต่างฟืน้นพร้เจ้ากรมพุนชัยก็เชิญพระเวิสันดรขึ้นขึ้นขึ้น,น,น,นวอช่อฟ้ามาชาชนเข้ามานวสการมากราบมาไหวมาดีใจมาบูชาโอ้ยตอนนี้รับไหวไม่ไหวมึงก็ไหวคูกก็ไหวทั้งเวิสันดอนก็ยำแย่เหนื่อยเพราะการรับการรับไหว เขาไหว้บ้างเขากราบบ้างเขากอดบ้างเขาจับบ้างย่ำแย่อยู่พักใหญ่ต่อเมื่อเขาคลายความดีใจแล้วทุกคนก็เชิญพระเวสสันดรขึ้นบอชชฟ้าพากลับพระนครต่อมาพระเวสสันดอนก็เป็นกษัตริย์ตามเดิมโดยประชาชนตั้งให้เป็นกษัตริย์ตามเดิมเพราะนั้นว่าเรื่องพระเวสสันดรนี้ก็เป็นเรื่องของประชาชนเหมือนกัน จะเป็นการเต็มใจแล้ไม่เต็มใจของประชาชนตาลำพังถ้าต,ตอนตกเข้ามานั้นไม่ใช่ประชาชนเทวดายุ่งเท,เทวดาบรรดาในเขาเกลียดพระเวสสันดรทั้งๆท,ที่พระเวสสันดรเป็นคนน่ารักควรจะบูชาพระเวสสันดรเพราะมีกินมีใช้พระเวสสันดรหิวข้าวก็มีข้าวกินหิวขนมก็มีขนมกิน ไม่มีผ้าผ่อนทนสบายใช้ก็มีกินมีใช้ไม่มีเงินมีทองขอได้มีเงินใช้อย่างนี้คนยังไม่เห็นใจก็เต็มทีแล้วต่างคนต่างก็รักพระเวสสนดรก็กล่าวาจจาจจช่างปัจจัยนาเขนปัจจัยช่างปัจจัยนาคที่เมืองเงินก็ได้เขาขอยืมไป <c oughs> ไปที่ด้านฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลเขาทํานาทําได้กันได้ดีมาก เขาก็ดำช่าง,างกลับมาถวายตามเดิมกลับมาคืนให้ <c oughs> ต่อมาพระเวทตอนมันเด้ครองเมืองแล้วก็ใช้ช่างเป็นพานะตวดูลงทานต่อไปไปชายชนก็ทำนาหาได้ร่ำรวยรวยก็จริงแหละแต่ว่าอดเห็นแก่ตัวไม่ได้รวยก็จริงแต่ว,ว,ว่าเวลาหิวข้าวมาลงทานดีกว่า ก็มีกับข้าวหลายอย่างไม่ต้องทํากินนี่เป็นอย่างน,นี้คนเป็นอย่างนี้นนะ <c oughs> ไม่มีเสื้อไม่มีผ้าใช้แทนที่จะไปซื้อฟ้าตังที่เรามีเก็บไว้ก่อน <c oughs> ไปขอที่โรงทานดีกว่าต้องพาโรงทานจ่ายวันหลายสายอาบนะัะก็พอกินพอใจสำหรับคนเป็นน้าว่าในเมื่อเพื่อนกลับมาแล้ว ทุกคนก็มีความสุขเพราะสสอน,นก็มีความสุขอราบรรดาญาโยพุทธบรษัต,ตยังไม่จบเรื่องน่ะจบแล้วแต่เวลามันยังไม่จบก็ขอคุยบรรดาท่านางหลายว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมแม้แต่กรรมเล็กยก็จงอย่าคิดว่ามันจะไม่มีผลดูตัวอย่างนางอมิตรดาเวลาจะบูชาพระใช้ดอกไม้แก่ ไอ้ดอกไม้อะไรก็ตามที่มันเหี่ยวๆมันแก่ๆมันจะไม่ใช้แล้วก็ไปบูชาพระผลที่ได้คือว่าก็เกิดมาทีหลังมีผัวแก่คือชูชกชูชกก็แก่พิเศษคือเกยแก่ครบไม่ได้คตรในข้ององในกระดูกรูปร่างไม่น่ารักเหมือนก็เหมือนเหมือนว่ามันก็เหมือนกัดอกไม้เหี่ยวไม่มีความเปลง่งปลั่ง ต่อมาภายหลังเธอกลับใจว่าการบูชาพระมันมีอานิสงส์แล้วดอกไม้ที่สวยๆบูชาดีกว่าจึงจัดดอกไม้สดไปบูชาพระตอนนี้เป็นเหตุนางเบลดาได้ผลนมนี่แค่ดอกไม้เท่านั้นนะมานยังเอาผลถึงขนาดนี้นี่มากันหาและชาลี ขณะและชาลีทั้งสองนี่ความจริงเธอก็ไม่ผิดเจ้าควายแก่มันทำให้เธอต้องถูกดุถูกด่าถูกว่ามันเข้าไปกินข้าวกล้าของพ่อแม่เธอไล่มันก็ไปแต่บางครั้งเธอกลับมาใหม่มันก็มากินใหม่ผู้ใหญ่ก็ดุเธอก็จับมันเคีียนเครียนแล้วจนหน้ำใจแล้วก็เป,ปิดไปเจ้าควายแก่ก็เข็ด กฎคงกรรมเพียงเท่านี้บรรดาท่านผู้ถวาัตขัขนาราชาลีไอ้ควายมันไปเกิดเป็นโชชกขนาราชาลีเพราะเด็กตัสอไปเกิดเป็นขนาราชาลีในเมื่อพระเวสสันดรบอกให้ไอ้โชโชชกจังไรมาเทาวันผูกมัดมือทันที้าเขียนตีต่อหน้าพอ่อเกอคเกิดเกิดภูมตบาบะแตกเดี๋ยวนี้ถือกรรมหนักไปนิดหนึ่ง ว่าดอกไม้ขาต้องทำนางไม่ตดาความจริงเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นท่นานบรรณท่นานบรรดาญาโยมพุทธบ,บริษสัทั้งหลายถ้าจะทําอะไรแล้วก็คอยคิดในเรื่องนี้ไปบ้างใอ้ประการหนึ่งการที่พระเวทสันดอนกลัวกองทัพความจริงเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นจะเป็นผลของกรรมแต่มันก็เป็น ในเมื่อสมัยหนึ่งท่านเป็นกษัต <c oughs> ริย์ทรงเรีบพระน,นครมีขบวนใหญ่มีพระท่านเดินสวนทางมาการที่พระเดินสวนทางมาในท่านไม่รู้และพระเวิสันดอนก็ไม่ได้ดุไม่ได่ดาให้อมาดวิ่งไปบอกพระท่านบอกขบวนนี่มันใหญ่มากจะลำบากกับพระ คอยพระทั้งเหล็กทองตามเพืนหน่อยใพ้พอนกระบวนไม่ค่้ยเหล็กออกไปกว้างพ้่นกระบวนพระเกิดความกลัวนั่นเป็นความกลัวของพระหลบไปมาชาติหลังนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยพระเป็นตอนกลัวของท้าวของพ่อนี่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเขากล่าวครั้งถูชคกครั้นิดหนึ่งเรื่องลืมลืมไปชูชกในเมื่อได้รับสมบัติแล้ว พระเจ้ากุมวัชัก็ดีใจเลี้ยงใหญ่เอาข้าวปลาข้างข้าวทั้งขนมมาเลี้ยงใหญ่เลี้ยงโชกโชโชกแกเป็นขอทานไม่เคยกินของดีๆก็เลยกินเธ้เต็มที่กินแท้เลยกำลังอ,อโลก,กันย่อยๆ่อยไม่ทันเลยเป็นลมล้มตายเมื่อตายแล้วเขาเประกาศหาญาติคนโชกข้ามารับสมบัติในเมื่อไม่มีญา,าติสมบัติก็ตกเป็นของหลวงตามเดิม เท่าระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้เวลาพอดีเที่ยงครึ่งนาทีไม่เป็นไรขรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายถ้าจะทําอะไรก็นึกถึงเรื่องพระเวสสันดรบ้างนะเพราะขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมมันไม่เว้นแม้แต่ไข่แม้แต่พระเจ้าบางคเอาถ้าเะีูยวกเรื่องพระเจ้าเรื่องจะยาวไปใหญ่เขาหยุดเพื่อแต่เพียงตรงนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล 就没这么大但不知道啥是这个就不知道房屋安都蛋糕啊对。